สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้เราก็มาดูรูปหล่อนะครับ พี่ทนงรูปหล่อของเรานะครับ ล้างน้ำค้างนะครับ จะฉีดน้ำล้างน้ำค้างครับผม ทุกวันเป็นประจำนะครับ ออกมาก็เจอทุกวันทุกวันนะครับ มานี่เจอทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ร้านก็เปิดตามปกติเด้อครับ <coughs> วันนี้ทางร้านเราก็เปิดตามปกติครับ แล้วก็เป็นวันที่ทุกๆ ท่านรอคอยลอยคอนะครับ จะได้ลุ้นรางวัลใหญ่กัน วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ทุกๆ ท่านครับ ขอให้โชคดีนะครับ เล่นน้อยเล่นมากเล่นยังไงก็แล้วแต่ครับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล แล้วแต่ครับ มีบ้านขายรถ มีรถขายบ้าน ซื้อครับ ชอบตัวไหนซื้อเลย <laughs> ที่ล้างนี่ก็เพราะว่ามันจะมีน้ำค้างเกาะนะครับ ถ้าตอนสายๆ นะครับ ตอนสายๆ ตอนสายๆ นะครับ มันก็จะเป็นจุดนะครับ ใบมันจะด่าง จะไม่สวย แล้วจะเลื่อนมาทำไมเนี่ย โอ้ย เอามาทับในโปรตีนกันไว้นี่นะ โอ้ยเนาะ ไม่ไหวเลยพี่แอมเนี่ย โอ้ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย กรอกน้ำ โอ้โห นี่ครับ ทำให้ล้างครับ ใบมันจะไม่สวยครับ มันจะด่าง ต้องล้างน้ำค้างออกครับ เพราะน้ำค้างทุกวันนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ มันเป็นกรด มันเป็นด่างไปแล้วครับ สงสัยใครเปิดน้ำหรือเปล่า ใครแย่งน้ำไหม โดนแย่งน้ำอีกแล้ว โอ้ ไม่ไหวเลย ใครเนาะแย่งน้ำพี่ทนง วันนี้ก็สวยแล้วนะครับ ใกล้จะได้จำหน่ายอีกแล้วนะครับนี่ สองแถวนี้นะครับ ใกล้จะได้จำหน่ายอีกแล้วครับผม ใกล้จะได้จำหน่ายอีกแล้วครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ รุ่นที่พอจะเก็บขายนะครับ ก็เหลือไม่เยอะ เมื่อคืนนี้ก็มีการเพาะใหม่นะครับ เพาะเมล็ด เมื่อคืนนี้ก็เพาะเมล็ดหกถาดนะครับ เพาะเมล็ดใส่กล่องโฟมนะครับ หกถาด ผมว่าจะออกมาทำคลิปแล้วครับ แต่ว่าโอ้ย เมื่อคืนนี้โดนพายุแมลงเม่าครับ ลงเต็มเลยนะครับ เป็นนัดปิดไฟนะครับ ปิดไฟเลยเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนนี้ปิดไฟทั้งข้างนอกข้างในมืดตึ๊บเลยนะครับ ไล่แมงเม่าครับ มันไปที่อื่นครับ ปิดสักประมาณ 10 นาทีครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ โอ้ พี่แอมของเราทำอะไรเนาะวันนี้ พี่ๆ ทีมงานก็มาครบกันแล้วนะครับ อยู่ในครัวครับ วันนี้หวยออกด้วย ก็จะวุ่นวายกันหน่อย ว้าวุ่นกันหน่อยครับ จะว้าวุ่นกันหน่อย จะว้าวุ่นกันหน่อยนะครับ ช่วงเช้าๆ สายๆ นะครับ อันนี้ก็จะมาลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับ เราจะมารอลุ้นกันเหมือนเดิมเนาะ รอลุ้นกันว่าจะมีผู้ป่วยเข้ามาเยอะไหมนะครับ จะเหมือนเมื่อวานนี้ไหมครับ เมื่อวานก็พอสมควรนะครับ เมื่อวานก็รู้สึกว่าวุ่นวายพอสมควร แล้วก็มีผู้ที่มาพักรักษาตัวที่นี่ ทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ คนเก่าที่รักษายังไม่เสร็จหรือว่ามีธุระก็ต้องกลับไปก่อนแล้วก็กลับมาแล้วนะครับ โอ้ หนูเหียนได้อะไรมานี่
ได้ส้มผักดองมาขาย
ส้มผักดองมาขายอีกแล้ว โอ้ ใส่ส้มผักดอง โอ้ ส้มผักดองอีหลีตัวนี้ ผักหยังเหียน
ผักกาด
ผักกาด ถุงละ 10 บาท
10 บาท
ว้า เนี่ยเอามาขายเนี่ย โอ้ <laughs> โอ้ อ่าน ไม่รู้อ่ะ หนูน้ำขายไปแล้วอ่ะ <laughs> พี่ดาวบอกไม่ให้กิน <laughs> แก้ข่าวใหม่ แก้ข่าวใหม่ <laughs> โอ้ย <laughs> เมื่อวานนี่ก็บัตรประชาชนเป็นเหตุ มื้อนี้ก็ส้มผักเป็นเหตุ <laughs> โอ้ย ขายอย่างเดียว เห็นบอกขายอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ขายอย่างเดียวเลยว่างั้น ครับ วันนี้ก็เปิดเพจเหมือนเดิมนะครับผม ทางร้านเรานะครับ ก็เปิดเพจเหมือนเดิมครับ เปิดเพจเหมือนเดิมนะครับ สามารถทักเข้ามาที่เพจนะครับ แล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ 0803336761 นะครับ 0803336761 โทรเข้ามาได้เลย อาการเป็นแบบไหนนะครับ เจ็บปวดจุดไหนตามร่างกายนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับผม ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ นี่ ใบทำประวัตินะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นใบนะครับ นี่มีอะไรที่ต้องห้ามนะครับ นี่ก็จะเอาใบนี้นะครับ หลังจากที่ออกจากห้องรักษานะครับ ก็จะเอาใบนี้ให้ผู้ป่วยนะครับ
ขนาดลูกใหญ่เป็นสาวลูกตาม
ใบกระดูกทับเส้นนะครับ ก็จะมีอาหารต่างๆ ต้องห้ามนะครับ แล้ววิธีการประคบน้ำแข็งนะครับ วิธีการปฏิบัติตัวนะครับ นี่ครับ ก็จะมีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ใบประวัตินะ มาวันไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ ลงไว้หมดครับ ลงไว้หมดเลย
ยกขาออก
ลงไว้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ผู้ที่รับเคสนะครับ ก็จะคนนี้นะครับ เสียงโวยวายเมื่อกี้นี่นะครับ <laughs> ก็จะมานั่งยิ้มแข้วแห้งอยู่นี่
ใครผ่านไปผ่านมาก็ซื้อขนมมาฝากหนูด้วยนะจ๊ะ
นี่คนนี้แหละค่ะ
ซื้อขนมมาฝากหนูด้วยนะจ๊ะ ใจดี
นี่หนูใจดี หนูกินได้ทุกอย่างค่ะทุกวันนี้ หนูกำลังหิวนะคะ
กินช้างบ่เหลือกินเสือบ่เหลือ
นี่ก็จะเป็นใบประวัติต่างๆนะครับ
กินฮอดคน
ใบประวัติต่างๆ ก็จะคล้ายๆโรงพยาบาลนะครับ ก็จะมีเครื่องวัดความดันด้วย วัดกันทุกคนนะครับ ผู้ป่วยที่นี่ก็ต้องวัดทุกครั้งนะครับ วัดทุกครั้งก่อนเข้าห้องรักษานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัย อ่ะ ถูดีๆ ถูดีๆ โอ้ เหลี่ยม
ถูดีอยู่เด้
เหลี่ยมมาบเลย โอ้ย เหลี่ยม
เตะด่าพ่อใหญ่เต้เด้นี่
เหลี่ยมปานหัวคนว่ะ <laughs> เศร้ามาบๆแล้ว เบิดแฮง <laughs> โอ้ เหียนเมื่อย โอ้ ตาย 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 อีกจักหน่อยเฮงได้เอานี่
คานเอา
คานเอา โอ้ย
คานเฮ็ดงานดี
มันบ่อยากคิดเห็นสภาพเดินได้วะ เฮ้ย เมื่อวานผมก็ลองวัดความดันดูนะครับ 95 นะครับ ความดันผมไม่ถึง 100 ครับ ใส่ไม่สบายด้วยนะครับ มันเหนื่อย มันเหนื่อย แล้วก็เดินทั้งวัน ทำคลิปทั้งวันเนี่ย เมื่อวาน นี่ ใช่ประวัติเมื่อวานนี้ครับ นี่ก็จะมีของต้องห้ามนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ของต้องห้าม วิธีการประคบน้ำแข็งนะครับ การปฏิบัติตัวยังไงก็จะอยู่ในใบนี้แหละครับ พี่ๆทีมงานก็จะเอาใบนี้นะครับให้ผู้ป่วยนะครับ นี่ก็ใบประวัติอีกใบหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผู้ป่วยที่เข้ามาก็จะมานั่งตรงนี้นะครับ นั่งรอตรงบริเวณนี้นะครับ ทำประวัติเสร็จแล้วก็นั่งรอกันนะครับ นั่งรอกันตรงนี้ครับ นั่งรอกันตรงนี้นะครับ ซึ่งบางท่านก็จะนู่นนะครับ เข้าไปนู่นนะครับ สวนผักเลยนะครับ ถ้าไม่นั่งรอก็จะเดินเข้าไปนู่น เข้าไปดูผักนะครับ บางท่านก็รักษาเสร็จก็ซื้อกลับบ้านไปด้วยครับ ติดไม้ติดมือไปด้วย ซื้อกลับบ้านไปด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ต้นนะครับ แล้วแต่ต้นอะไร ราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปครับ บางท่านก็ซื้อไปเยอะนะครับ บางท่านก็ซื้อไปเยอะเลย ท่านก็ซื้อไปเยอะเลยนะครับ ยายบุ๋มซื้อเลขไป โอ้ย บ่ คำเดียวเลย บ่
ไม่ซื้อ
บ่เชื่อ
เอ้า เคยเล่นอยู่ไหม
งวดที่แล้วยังเอาในเขาอยู่
โอ้ย ตัวละ 10 บาทหนึ่ง สองตัว
เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าแล้วก็ไม่ใช่มาแล้วบ่นี่เนาะ ใช่ไหมเอ่ย น่าจะเป็นผู้ป่วย หรือว่า โอ้ มาจากบุรีรัมย์ครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ 9334 ถ้าจำไม่ผิด มองไกลๆ ครับ มาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ น่าจะเป็นผู้ป่วยนะครับ คนสวยเข้าสวนผักอีกแล้วนะครับ อันนี้มีฮาครับ อันนี้ต้องมีฮา อันนี้ต้องมีฮา โอ้ คนป่วย น่าจะเป็นคนป่วยนะครับ น่าจะเป็นคนป่วยนะครับที่เข้ามา น่าจะมากันสองครับ สองหรือคนเดียว อ๋อ มาสองนะครับ เคยมาด้วยหรือเปล่าเนาะ มองดูเหมือนคุ้นๆ เหมือนเคยมานะครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับผม จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จากจังหวัดบุรีรัมย์เลย อ๋อ เคยมาแล้วนะครับ โอ้ ที่เพิ่นเป็นลายๆ นี่จำได้แล้ว <laughs> ที่เป็นลายๆ เส้นนี่ หกเส้น โอ้ ทั้งเส้นนอกเส้นใน โอ้ แต่ผู้ใด ผมมันแนมเบิ่ง โอ้ คุ้นๆ อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็รักษาแล้ว มื้อนี้ทำการรักษาแล้วนะครับ อ๋อ ยินดีต้อนรับนะครับ